สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคนคลิปนี้นะคะ แม่กุ้งจะพาทุกคนมาดูห้องนอนของดีไซน์ค่ะ เย้ เริ่มจากมุมนี้เลยไหมมาดูก่อนตรงนี้มีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นมุมห้องครัวนะคะ ทุกคน
มีครัวไอแลนด์
เฮ้ย มีไมโครเวฟด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นจานแล้วก็หม้อค่ะ
ว้าว มีจานมีหม้อมีอุปกรณ์ทำครัวด้วยใช่ไหมคะ นี่แม่เห็นนี่เห็นไหมมีเตาแก๊สมีมีดด้วย ไหนดูสิคะมีเขียงด้วยได้ทรายก็คือทำอาหารได้เลยอ่ะทุกคน
อันนี้เป็นช้อน
ไหนคะอุ้ยมีช้อนมีส้อมอะไรให้เรียบร้อยเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดีไซน์แม่เห็นอันนี้สุดยอดมีเครื่องซักผ้า พอดีเลยเรามีเสื้อผ้าที่เราไปเล่นน้ำทะเลมาใช่ไหมคะเสื้อผ้าเปียกเดี๋ยวเราซักเลยดีกว่าเดี๋ยวยังไม่มีผงซักฟอก
เขามีของฟอกให้หรือเปล่า
ไม่มีมีไหมดูสิคะเดี๋ยวไปซื้อผงซักฟอกก่อน ทุกคนนี่นะตรงนี้นะมีอ่างล้างมือมีตู้เย็นด้วยหุยดีไซน์ตู้เย็นใหญ่อะ นี่มีกาน้ำร้อนให้ด้วยนะทุกคนดีไซน์ดูดิตู้เย็นมีอะไรแอบซ่อนอยู่ในนั้นน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋น้ำเปล่า โอเค
อุ้ยมีไอติม
มา มีไอติมเหรอ <laughs> ก็คิดว่าจะเซอร์ไพรส์ไอติมดีไซน์สัก100 แท่งใช่ไหมคะมาดูห้องนอนกันดูห้องนอนไหนก่อนดี
ห้องนี้เลยเป็นห้องของดีไซน์เอง
เปิดเลยค่ะไหนคะ
นี่ค่ะ
ว้าวนี่นะคะทุกคนห้องนี้เป็นเตียงเดี่ยว2เตียงแบบนี้นะโอ้โห อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าเนาะเฮ้ยนี่ หุยเห็นวิวทะเลด้วยนะดีไซน์นู่นตรงนู้นเป็นทะเลนะคะทุกคนแล้วก็นี่ชั้น2ด้านล่างนี่เป็นสระว่ายน้ำนะ นี่เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันอีกทีนึงเนาะคืนนี้นอนไหนคะ
แล้วก็นอนตรงนี้ นอนนี่ค่ะ
คนเดียวเหรอคะ
ไม่คนเดียวค่ะให้แม่นอนตรงนี้
<laughs> ให้แม่นอนตรงนี้เหรอคะแล้วพ่อล่ะคะ
พ่อก็นอนที่ห้อง
<laughs> มาดูก่อนอันนี้อะไรไหนไหนตรงนี้อะไรคะเนี่ย เฮ้ยนี่อ่างล้างหน้านี่อ้าวแล้วมีด้านซ้ายด้านขวาเลยค่ะดีไซน์มันคืออะไร
อันนี้ก็จะเป็นอ่างจากุชี่ค่ะ
โอ้มีอ่างแบบนี้ด้วยอะคะ
เสียดายเราไม่ได้เอาฟองโฟมมา
ว้าว เสียดายเนาะไม่ได้ฟองโฟมมาใช่ปะงั้นก็แสดงว่าด้านนั้นเป็นอ่างอาบน้ำด้านนี้ก็ต้องเป็นห้องส้วมใช่ไหมคะเป็นชักโครกใช่ไหม
ใช่นี้เป็นชักโครกแบบไม่ธรรมดานะคะ
ไหนคะเป็นยังไงคะชักโครกไม่ธรรมดาเป็นไงคะ
ดูนี่ค่ะ
อ้าวชักโครกปิดฝามันก็เลยไม่ธรรมดา
ไม่ใช่
<laughs> อ๋อไหนคะ
หนูมาก
มันเป็นแบบอัตโนมัตินะคะทุกคน
หนูเกินก็ไม่ดีเฮ้ยนี่ไง
นี่ไงอันนี้มีแบบนี้ไปดูอีกห้องนึงกันเฮ้ยเรามี2ห้องนอนเลยนะคะทุกคนคืนนี้นะเรานอนที่บัลคอนี่ซีไซด์ศรีราชานี่นะเรามีห้องนอน2ห้องนะคะทุกคนมานี่อันนี้จะเป็นโซนเห็นไหมดีไซน์นี่อันนี้เป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะนี่มีโต๊ะทานอาหาร ตรงนี้ทีวีมีโซฟาตรงนี้ด้วยนั่งนอนดูทีวีสบายเลยนะคะทุกคน
แล้วก็มี Wi-Fi ฟรีด้วย
ใช่ อ่ะอันนี้ห้องนอนของใครเอ่ย
ห้องนอนของ พ่อ
<laughs> คุณพ่อ โอ้โหอันนี้เป็นเตียงใหญ่นะคะทุกคน นี่โอ้โหให้พ่อนอนดูทีวีไปเลยเนาะ
ใช่
โอ้โหอ่ะเหมือนกันอุ้ยห้องน้ำไม่เหมือนกันเหรอดีไซน์
เหมือนกันค่ะ
อ๋อเหมือนกันเหรอคะ อ๋อเหมือนกันมีอ่างไหมดูดิ
อันนี้เป็นอ่างค่ะตรง
มีอ่าง
อ๋อตรงนี้เหรอคะไหนมีอ่างไหมคะลองดูสิคะ
นี่ค่ะ
เฮ้ยมีอ่างอาบน้ำทั้งสองห้องเลยนะคะทุกคน เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เปิดตรงนี้เห็นวิวไหม
ไหนเปิดสิคะอ๋อนี่เลยนอนแช่น้ำอุ่นชิลๆดูวิวทะเลนะคะทุกคนโอ้โห ทุกคนนี่นะตอนนี้นะคะเราเปิดผ้าม่านนะเปิดมูลี่ตรงนี้นะแล้วพ่อป๋องจะไปออกไปที่ระเบียงด้านนอกนะคะ <laughs> พ่อบอกว่าเห็น <laughs> อ่ะไปดูระเบียงด้านนอกกันค่ะทุกคนนี่นะไปดูวิวด้านนอกบ้างนะคะทุกคน นี่ด้านนอกก็จะมีระเบียงแบบนี้นะคะทุกคนออกมาชมวิวได้นะโอ้โหเล่นอะไรกันอยู่คะเนี่ยดีไซน์เกลลี่
ทำอาหาร
ทำอาหารโอ้โหนี่นะคะทุกคนในโรงแรมบัลคอนี่ซีไซด์ศรีราชานะเขามีอุปกรณ์ทำครัวมีเตาแก๊สแบบนี้ให้สำหรับทำอาหารด้วยนะคะทุกคนดีไซน์กับเกลลี่ก็อยากจะทำขึ้นมานะอันนี้ก็มาเล่นทำอาหารกันนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเหรอคะหาจานเหรอคะ ไหนดูสิคะทำอะไรคะเนี่ย
นี่อันนี้อบเสร็จแล้ว
โอ้โหอันนี้อะไรคะนู่นอบอะไรคะ
อบขนมเอ้ยอบข้าว
ระวังนะคะระวังนะคะระวังของเขาหล่นแตกนะคะโอ้โห
นี่นะคะถ้วยตะมุตะมิมาก
ค่ะ ไหนดีไซน์อบอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวมันไก่ค่ะ
โอเคค่ะมีไมโครเวฟด้วยใช่ไหมคะ
นี่ของพี่อะไรนะสปาเกตตี้
โอ้โห
นี่
นี่ของพี่สปาเกตตี้นะทุกคน
แล้วก็อันนี้เป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมาใส่พริกเยอะด้วย
เดี๋ยวเล่นแล้วนี่ใครจะล้างคะเนี่ยเล่นเสร็จแล้วเนี่ย
ล้างเองค่ะ
ล้างเองนะคะ โอ้โหนี่ดูทุกคน ทำใหญ่เลยเมนูในกระทะนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้สปาเกตตี้ผัดขี้เมา
โอ้โห
อันนี้ยำมาม่าค่ะ
อ๋ออะ
มาม่าเวฟู
แม่เกดบอกว่าเดี๋ยว4 โมงนะคะแม่เกดจะลงมานะคะมาหาเราที่นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะไปเล่นเลเซอร์วอลกันนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคไหมอ่ะนี่ตอนนี้ก็ปล่อยให้ดีไซน์กับเกลลี่เล่นทำอาหารไปก่อนนะคะทุกคน
ขอบคุณนะคะคุณแม่กุ้ง
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นเลเซอร์วอลกันนะคะทุกคนอ่ะ ไหนดูซิพี่เกลลี่มาหรือยังคะไปอ้าวนี่นะคะทุกคนเราเจอพี่เกลลี่แล้วพี่เกลลี่ลงมาก่อนแล้วนะคะ พี่เกลลี่อิ่มแล้วเหรอ อ๋อโอเคไปเดี๋ยวเราไปตักอาหารกันค่ะดีไซน์ อ่ะไหนไปดูซิมีอะไรทานบ้างเอ่ยนี่นะคะทุกคนที่นี่นะ ถ้าจะมาตักอาหารนะคะเขาให้สวมถุงมือแบบนี้นะคะทั้งสองข้างเลยนะอ่ะดีไซน์เราไปดูมุมนู้นก่อนไหมคะ อันนี้ มีแซนด์วิชทูน่ามีแพนเค้กมีวาฟเฟิลด้วยนี่นะเยอะแยะเลยนะคะ ดีไซน์จ๋ามีไข่ด้วยลูกไข่ลวก มีออมเล็ตด้วยนะ ไข่ดาว โอ้เยอะมากของกินเยอะมากนะทุกคน ว้าวน่าทาน มันคือผัดผักญี่ปุ่นป่ะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นสเต็กหมูแบบญี่ปุ่นนะอันนี้ล่ะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยไหนดูสิสเต็กเต้าหู้ โอ้ อันนี้เป็น ปลาไข่ย่างยำปลาทูที่ไหนล่ะปลาไข่ย่าง
ยำปลาทู
อันนี้นี่เกี๊ยวซ่า ดีไซน์อะไรดีคะดีไซน์มีตรงนี้ด้วยนะอูด้งค่ะ
เอาไข่ดาวค่ะ
ไข่ดาวเหรอคะนี่ดีไซน์
เดี๋ยว
อูด้งไม่เอาเหรอคะดีไซน์มีอูด้งด้วยนะ ดีไซน์มีไข่นกกระทาแบบนี้ด้วย
โอ้
นี่ไงสำหรับใส่อูด้งไปดูฝั่งนู้นกัน โอ้มีอาหารเยอะมากเลยนะคะทุกคนใครอยากทานแบบไหนสไตล์ไหนนะจะไทยก็มีญี่ปุ่นก็มีจะเป็น American breakfast ก็มีนะคะทุกคนอะ นี่ฝั่งนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงค่ะเอาไหมน่าสนใจไหมไปขยับไปอันนู้นนะอันนู้นอะไรเอ่ย อุ้ยอันนี้เป็นคะน้าน้ำมันหอย แล้วก็อันนู้นเป็น
นี้ผัดกะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อปะ มีอะไรอีกคะไหนหนูจะกินอะไรดีไหนฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ย ไหนคะอันนี้หมูกระเทียม
มีต้มยำกุ้ง
มีต้มยำกุ้งด้วยเหรอต้มยำทะเลนะทุกคน อันนี้ ข้าวต้ม นี่ไงถ้าใครจะกินข้าวต้มก็นี่เลยเครื่องเคียงมีตรงนี้นะ เยอะมากดีไซน์มีตรงนู้นอีก นี่ค่ะ อันนี้เป็นซีเรียล เอาไหมคอนเฟก
ให้เอา
น้ำส้มนมโอ้เยอะแยะมากมายของกินเยอะมากนะทุกคนเอาโอเคเดี๋ยวให้ดีไซน์เลือกก่อนว่าดีไซน์จะกินอะไรนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวพอเราทานข้าวเช้ากันเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปไหนคะดีไซน์
ไปหาก็แล้ว
ใช่แล้วเราจะไปลุยฮาร์เบอร์แลนด์พัทยากันนะคะทุกคนอะตอนนี้เดี๋ยวเราไปตักอาหารกันก่อนเลยเฮ้ยนี่ดีไซน์มีหมูขนมปังด้วยมีเยอะมาก โอ้โหดีไซน์ถึงขั้นเลือกกินไม่ถูกเลยนะคะทุกคนตอนนี้นะเอาอะไรดีคะขนมปังปิ้งก็มี
เอาไข่ดาว
ไข่ดาวเนาะอะลูกนี่นี่ไงเครื่องปิ้งขนมปัง แล้วก็ฝั่งนี้เป็นอะไรคะพ่อ
เครื่องชงกาแฟ
อุ้ยมีเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติด้วยนะคะทุกคนนี่
เนี่ยจะชงให้แม่
อ๋อมี2เครื่องเลยนะ สะดวกสบายมากเลยนะคะทุกคนใครจะทานกาแฟอะไรก็เลือกได้เลยนะมีเป็นเครื่องชงอัตโนมัตินะ ไปดีไซน์ไปตักอาหารค่ะแม่เห็นมีอีกฝั่งหนึ่งนะเมื่อกี้ที่เรายังไม่ได้ดูว่าเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะไป นี่นะคะทุกคนดีไซน์บอกว่าจะกินข้าวกับไข่ดาวนะคะทุกคนพอก่อนไหม อ๋อนี่นะโอ้ข้าวไข่ดาวแพนเค้กเหรอคะ <laughs> เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้นะคะนี่บาร์เครื่องดื่มนะ
เอา
ดีไซน์จะเอาอะไรคะ
ช็อกโกแลตร้อน
ช็อกโกแลตร้อนนะคะนี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บัลคอนี่ซีไซด์ศรีราชานะคะทุกคนจังหวัดชลบุรีนะคะที่นี่เขามีบาร์เครื่องดื่มตรงนี้นะบริการฟรีตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะทุกคนอ่ะ เดี๋ยวค่อยสั่งเดี๋ยวพี่กำลังเติมกาแฟอยู่ค่ะหนูตักขนมก่อนก็ได้ นี่มีขนมแบบนี้ให้ด้วยนะ เพื่อเด็กๆหิวใช่ไหมคะ ก็จะได้กินรองท้องได้ ไหนมีขนมอะไรบ้างเอ่ย
นี่หนูชอบกินอันนี้มากี่เลย
น ขนมโปรดของดีไซน์เลยนะคะทุกคนดีไซน์ชอบมากขนมอันนี้นะอ่ะสั่งที่เลยค่ะนี่ ได้ยังคะ โหยไหน อันนี้เอาไหมคะขาไก่ นี่นะคะทุกคนถ้าใครมานะเมนูก็จะมีตามนี้เลยนะคะทุกคนนี่ดีไซน์เอาเป็นช็อกโกแลตร้อนนะแล้วก็พ่อกับแม่กินเป็นกาแฟคาปูชิโน่นะคะทุกคนใครไม่ทานกาแฟก็มีชาด้วยนะดู มีเยอะแยะเลยนะทุกคนนี่แต่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มร้อนนะคะไม่มีเครื่องดื่มเย็นเนาะเขาจะใช้เป็นเครื่องชงอัตโนมัติแบบนี้นะคะทุกคนได้เครื่องดื่มรสชาติกลมกล่อมอร่อยมากเลยนะคะทุกคน ได้แล้วค่ะช็อกโกแลตร้อนของดีไซน์ถือได้ไหมคะถือจานโอเคอย่างนั้นแหละค่ะ โอเคค่อยๆไป <laughs> แล้วเดี๋ยวมาเอากาแฟพ่อนะอยากมีเครื่องแบบนี้ไว้ที่บ้านสักเครื่องเนาะ อัตโนมัติจะกินอะไรก็เลือกเมนูอะ <laughs> สบายมากเลยไม่ต้องมานั่งอัดกาแฟเหมือนที่แม่กินตอนเช้าทุกวัน อันนี้เอาเม็ดกาแฟใส่ปุ๊บเลือกเลยว่าจะกินเมนูอะไรเครื่องทำให้อัตโนมัติ เจ๋งไหม เจ๋งเนาะอยากได้ไว้ที่บ้าน <laughs> ได้แล้วกาแฟของพ่อช็อกโกแลตเย็นของดีไซน์แล้วก็ขนมค่ะทุกคนเอ้ยช็อกโกแลตร้อนไม่พูดผิด
พักช็อกโกแลตเย็น
<laughs> ขนมของโปรดเขาแหละอันเนี้ย นี่ดีไซน์กินง่ายอยู่ง่ายนะทุกคนดูขนมที่ดีไซน์กินเฮ้ยดีไซน์ เรายังมีคูปองแลกขนมอยู่ไม่ใช่หรอ เรามาพักที่นี่นะทุกคนเขามีคูปองแลกขนมให้ด้วยนะมีเหรียญหยอดกาชาปองด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ตรงนี้นะบริการเครื่องดื่มให้ตลอด 24 ชั่วโมง มีที่อ่านหนังสืออุ้ยมีเยอะเลยอ่ะมีสระว่ายน้ำให้เล่นมีมินิฮาร์เบอร์แลนด์ให้เล่นมีห้อง laser wall มีห้องออกกำลังกายมีสนามเด็กเล่น outdoor โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะคะทุกคนเฮ้ยยังไม่หมดมีออนเซ็นอีกนะแม่เกือบลืมไปเดี๋ยวเย็นนี้ถ้าทันแม่จะไปออนเซ็นนะคะทุกคน นี่เมื่อกี้นะพ่อสั่งกาแฟคาปูนะแต่ว่าเครื่องพ่นนมเครื่องทำนมอะไรเขาเสียสักอย่างนะทุกคนพี่เขากำลังดูอยู่ <laughs> เดี๋ยวแม่ให้เราให้ดีก่อนแล้วค่อยไปสั่งจะไปแลกขนมใช่ไหมคะไหนดูคูปองหน่อยค่ะนี่ อะไรนะคะ
ต้องเป็นคูปองแบบ
ใช่ตอนที่เราเช็คอินนะคะเราก็จะได้คูปองแบบนี้มาค่ะไปแลกขนมกันค่ะนู่นนะคะแลกตรงเคาน์เตอร์ reception ได้เลยนะคะทุกคน ไปดูซิมีขนมอะไรบ้าง ดีไซน์มีคูปองกี่อันคะ
3 อัน
3 อันเลยค่ะอ่ะ เลือกก่อน นี่นะคะทุกคนมุมขนมนะที่ให้แลกนะคะ มีเลด้วย อ่ะมีรสสาหร่ายอ่ะไหมคะเลือกครบแล้วนี่นะ3 ซองนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวรอพี่ก่อนนะคะทุกคนอันนี้ค่ะเขาแลกขนมค่ะ เรียบร้อยขอบคุณค่ะไป นี่แลกขนมมาแล้วนะคะทุกคน3ซองโอ้โหพร้อมกับขนมกินฟรีตลอด 24 ชั่วโมงอีก1จานจะอิ่มไหมเนี่ยจะอิ่มหรือยังพอหรือยังคะ <laughs> ยังไม่อิ่มเติมได้เรื่อยๆนะคะเนี่ยขนมเนี่ยอันนี้เติมได้เรื่อยๆเลยลูก นี่นะคะทุกคนระหว่างที่เรารอพี่เกลลี่นะคะดีไซน์ก็จะมาหยอดนี่นะคะทุกคนตู้กาชาปองอะ
คนเหรียญใคร
ใครที่มาพักที่นี่นะคะหลังจากที่เราเช็คอินเนี่ยเขาก็จะให้เหรียญโทเค็นมาสำหรับหยอดตู้กาชาปองแบบนี้นะทุกคน
แข่งกันใครจะได้ ของแรกว่ากัน
ไหนดูดิมีตู้ในตู้มีอะไรบ้างอะดีไซน์
มีตุ๊กตา
มีอะไรบ้างอะเยอะอยู่เนาะ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไม่รู้เป็นตุ๊กตาของอะไรนะอะ
มาลองกันดูกันหนูหยอดตรงนี้เดี๋ยวพ่อหยอดนี่
<laughs> มีกี่เหรียญเรามีกี่เหรียญ
มีเยอะอยู่หน้าไง
อุ้ยนี่ไงธันวามาแล้วธันวาก็มีเหรียญเหมือนกัน อ้าวพ่อป๋องเล่นเป็นเด็กเลยนะทุกคนพ่อป๋องแย่งลูกหยอดนะคะทุกคน นี่ดีไซน์หยอดข้างล่างนะธันวาหยอดข้างล่างพ่อป๋องหยอดข้างบนได้ยัง ฮะอ้าวพ่อได้2อันเฉยเลยแล้วดีไซน์อะคะ
ของใครค้างของใครค้างอยู่หรือเปล่า
ไหน เฮ้ยแกะเลยแกะเลยของพ่อป๋องน่าจะของใครค้างอยู่หรือเปล่าหยอดแล้วแบบ
เอาไหม
ไม่ได้ไปด้วยไหนเรามีเหรียญกี่เหรียญคะเฮ้ยเรามีเหรียญเยอะเลยเนาะได้มาหลายเหรียญเลยเหรอคะ
เดินมา
ไหนดีไซน์ได้อะไร รถเหรออ๋อ ต้องต่อต้องประกอบอีกทีนึงลูกของหนูอ่ะ
ของพ่อได้เครื่องบิน
อ๋อมันต้องมาประกอบใช่เครื่องบินไอ้อันนึงอะไรอ่ะ
งานหนึ่ง อ่ะนี่หรอก ขอเรียนหนึ่ง
อ่ะดีไซน์หยอดอีกรอบแล้วดีไซน์มาหยอดตู้นี้บ้างแล้วนะทุกคน
ได้แล้ว
ไหนอะไรเอ่ยพ่อได้อะไรนี่ไงทุกคนของพ่อได้อันนี้นะทุกคนไหนดีไซน์เมื่อกี้ไปหยอดมาใหม่ได้เลยคะ
โอ้ได้อันใหญ่เลยแหละ
ไหนเฮ้ยน่ารักอ่ะขอดูหน่อย มีล้อด้วยนะใช่ไหมเฮ้ยนี่ไงของดีไซน์ได้แบบนี้นะทุกคนน่ารักดีอ่ะ
ของพ่อ
<laughs> ไปนู่นตอนนี้นะพี่เกลลี่กับน้องธันวาก็กำลังหยอดอยู่นะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราก็จะไปทานข้าวเย็นกันนะคะทุกคนวันนี้แม่เกดจะพาไปร้านไหนยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันนะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะร้านทะเลชนนะคะทุกคนนี่วันนี้แม่เกดนำเสนอร้านนี้นะคะทุกคนไปดูกัน อ๋อนี่นะทุกคนเป็นของทะเลสดๆแบบนี้เลยนะคะ
บ๊ายบาย
อุ้ยดีไซน์เหมือนร้านเมื่อวานเลยอันนี้
เราจะกินนอน
ปูม้าสดๆมีอะไรอีกดูดิอันนี้เป็นโซนปูนะทุกคน นู่นตรงนู้นมีอะไรไม่รู้ อุ้ยมีหลายบ่อมีหลายบ่อ นี่อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ปลา ไหนคะเฮ้ยนี่ไงปลาฉลาม กินไหมกินไหม
ไม่กินปลาซาบะ
<laughs> อุ้ยนี่นะคะทุกคนกุ้งแม่น้ำสดๆเป็นๆนะคะอุ้ยดีไซน์กินไหมคะวันนี้ เบื่อหรือยังคะ เบื่อแล้วเหรอคะไป